ของขาม ทั้งดอกเก่าดอกใหม่ มีหัวหางนก สีม่วงสวยมากเลย ไปดูต่อพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้สรรหามาฝากมาพบมาพ้อพี่น้องอีกคือเก่านะคะนำสินลายสวยๆมาสู่พี่น้องเบิงเนาะแล้วก็เคล็ดลับวิธีการเฮ็ดซิ่นไหมแต่โบราณโบราณมาฝากพี่ฝากน้องนะคะมาปันกันเนาะพี่น้องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ สู่กันเบิงสู่กันเฮ็ดนะคะเพื่อผู้อยากเฮ็ดเนาะ ค่ะ มื้อนี้สรรหามาฝากกะสิ มานำเสนอวิธีการ ตำผ้านะคะตำเพิ่นมีวิธีตำ แบบใดแน่นะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือผ้ามัดหมี่ที่เป็น วิธีตำทั่วๆไปโดยส่วนมากเพิ่นจะตำแบบนี้นะคะ คือเกล็ดแต่ละเกล็ดนี่เพิ่นจะให้ ติดกันเนาะ นะคะ คือตำธรรมดาเนาะ อันนี้ก็คือทั่วๆไป สรรหามาฝากมีวิธีอีกวิธีหนึ่งนะคะคือวิธีแบบนี้นะคะ มันแตกต่างกันแบบใดกับวิธีนี้นะคะ ที่นี่อันนี้ก็คือวิธีทั่วๆไปเนาะ นี่แบบนี้นะคะอันนี้เป็นมีใหญ่เนาะพี่น้อง เป็นมีใหญ่นะคะ นั่นก็คือวิธีการที่สรรหามาฝากสินำเสนอพี่น้องมีก็คือวิธีการตำซิ่นลวงนะคะมีลวง หรือว่า ตำแบบสอดนะคะสอดแทรก กะเพิ่นก็เอิ้นนะคะแต่ว่าภาษาบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นมีลวงเนาะพี่น้อง มีลวงมันจะมีลักษณะจั่งซี้นะคะ มีลวง ตำแบบลวง เพิ่นลวงแบบใดนะคะ พี่น้องดูชัดๆนะคะนี่คือซิ่นมีลวงนะคะ พี่น้องจะเห็นเกล็ดแต่ละเกล็ดบ่พี่น้องนี่คือเกล็ดเนาะ เกล็ดนี่เกล็ดนี่นะคะ มีลวงก็คือเพิ่นจะใส่ไหมสีเดียวกันหรือว่าด้ายสีเดียวกันตำแทรกกับผ้ามัดหมี่นะเพิ่นจะใส่ด้ายสีเดียวกันนะคะตำแทรกกับเกล็ดมัดหมี่เนาะพี่น้อง เกล็ดมีแต่ละเกล็ดแต่ละเกล็ดมันจะเป็นริ้วเป็นช่องอยู่นะคะเป็นช่องว่างเนาะพี่น้อง เป็นช่องว่างนะคะ ก็คือเป็นตำเกล็ดมีเต็มเกล็ดได้แล้วเพิ่นก็จะสลับกับสีพื้นสอดแทรกกันไปนะคะ แทรกกันไปเรื่อยๆทุกเกล็ดทุกเกล็ดมันก็จะออกมาแบบนี้ นี่คือลักษณะมีลวงเนาะ มีลวงหรือว่ามีสอดตำแบบสอดนะคะ อันนี้คือตำแบบธรรมดา พี่น้องจะเห็นเกล็ดมันติดกันบ่มันจะเป็นเกล็ดติดกันแบบนี้เนาะ ติดกันไปเลยนะคะส่วนอันนี้มันจะเป็นแบบนี้ ความแตกต่าง ก็แล้วแต่ผู้มักนะคะ แล้วแต่ผู้มักเลยพี่น้อง อันนี้คือต่ำธรรมดา อันนี้คือล่วง สอด ข้อดีของการต่ำล่วงก็คือ แล้วไวนะคะสำหรับมีหัวมีที่บ่หลายหลอดเพิ่น คือขยาย ลายขยายลาย อันนี้ก็คือต้นสนเนาะลายต้นสน เพิ่นอยากให้ต้นสนที่ขยายใหญ่ขึ้น เพิ่นก็จะใส่เส้นไหมสอดเส้นหนึ่งนะคะ ส่วนมากเพิ่นจะใส่สอดเส้นเดียวพอนะคะ จะบ่ห่างกันหลาย บ่เป็นช่องหลายเนาะ ค่ะ เพิ่นจะบ่นิยมเอาสีอื่นมาสอดมาแทรกนะคะ บ่เอาสีอื่นมาลวงเนาะเพิ่นจะเป็นสีโทนเดียวกันกับสีพื้นนี่นะคะ นี่นะคะมันจะเป็นลักษณะนี้ ลักษณะของมีลวงนะคะ มีลวงมีสอด ตำลวงตำสอด ลายตะขอรูปตัวเอส สามารถตำลวงตำสอดได้ทุกลายนะคะ แล้วแต่ เฮามาเบิ่งผืนนี้นะคะ มาดูผืนนี้เนาะ ผืนนี้ก็เป็นซิ่นมาเบิ่งผืนนี้พี่น้อง อันนี้ก็เป็นซิ่นเก่าซิ่นโบราณคือกันนะคะ ลายโบราณคือกัน สีเหลือง เหลืองแดง นี่ ในผืนเดียวกันมันจะมีต่ำสองแบบนะคะ แบบนี้คือใส่เกล็ด ต่ำติดกันไปเลยนะคะ เกล็ด แต่พอมาฮอดนี่เพิ่นจะลวง จะเอาไหมมาแทรกลวง นี่ตรงนี้นะคะ เป็นความแตกต่าง ทำได้หลายแบบนะคะ ความแตกต่าง ในผืนเดียวกันได้นี่พี่น้อง ซิ่นผืนนี้เนาะมันโดนเนาะพี่น้อง ซิ่นผืนนี้มันนานมาก มันก็น่าจะ แบบว่าเพิ่นต่ำไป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  มันน่าจะบ่พอเนาะ มีมันก็อาจจะเบิด ด้วยเหตุผลหยังก็คิดว่าซื่อๆนะคะ เพิ่นก็เลยเอาเส้นไหมมาแทรก เอาเส้นไหมมาสอด เอามาลวง ตรงเกล็ดมีนี่เนาะ ให้มันลายขยายขึ้น พี่น้องรู้สึกว่าฝั่งทางนี้กับฝั่งทางนี้ลายมันจะกว้างกว่ากันนี่ นี่ลายตรงนี้จะกว้างกว่า บัดนี้เรามาเบิ่งตอน ช่วงที่บ่ทันได้แทรกเนาะ แทรกนี่ เอาอันตรงนี้ไม่ใช่ นี่ ตรงนี้บ่ทันได้แทรกนะคะบ่ทันได้สอดบ่ทันได้ลวงเนาะ ตรงนี้นะคะ แต่ว่ามาเบิ่งตรงนี้ ตรงนี้ ลายมันก็จะขยายขึ้นมาน้อยหนึ่งนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้สรรหามาฝากกะนำเทคนิควิธีการต่ำซิ่นแบบอีกแบบหนึ่งนะคะ สู่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ก็คงจะพอส่ำนี้ หวังว่าคงเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้พี่น้องเนาะ เป็นความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ภูมิปัญญาที่เพิ่นเฮ็ดมาแต่เก่าแต่โดนนะคะ จากรุ่นสู่รุ่นเนาะพี่น้อง มาสู่พี่น้องเบิ่งนะคะ ก็คงจะมีส่ำนี้นะคะพี่น้อง คงจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสรรหามาฝากด้วยนะคะพี่น้อง ค่ะ ไปแล้วค่ะ อยู่ดีมีแฮง สู่ผู้สู่คน สวัสดีค่ะ ซิ่นโบราณ ซิ่นล่วงสองผืน